ว้าวทุกคน วันนี้เราจะพามาดูข้าวโพดของเราจ้า วันนี้เรามาแหกทางเดินเนาะ แล้วก็เราให้น้ำ เราก็จะใช้อีอันเนี้ยมาแหกใบออกเพื่อไม่ให้ขวางทางเดินของเรา เพื่อเราจะมาหาระบบน้ำตรงนี้ วันนี้เรามาให้ระบบน้ำหยด เพราะว่าฝนไม่ตกหลายวันแล้ว อันนี้นะคะ เราทำเป็น4ล็อก ตอนนี้เราหยดล็อกนี้อยู่ นี่ล็อกบน แล้วมันก็หยดอยู่ แบบนี้ นี่นะ บรรยากาศด้านใน ฝักไม่ใหญ่เท่าไหร่ค่ะ แต่ว่าฝักเสมอกันอยู่ ข้าวโพดพันธุ์ 9979 อันนี้คือระบบสายน้ำหยดนะ นี่เรามาแหกทางเดิน เพื่อเราจะเข้ามาเปลี่ยนระบบวาล์วล็อกนี้เราให้ไปแล้วนะทุกคน อันนี้ก็คือเราให้ไปละ แล้วเราเปลี่ยนมาเป็นฝั่งโน้น เพราะฝั่งโน้นนะเหี่ยว เหี่ยวมากนะคะ เราก็ใช้เคียวมาแหกแบบนี้ ฟันใบมันออก เพราะว่าเวลาเราเดินมามันจะได้ไม่ถูกใบมันเนาะ มันคันนะทุกคน นี่นะ สูงท่วมหัว สูงมาก อันนี้ไม่สมบูรณ์เนาะ หนอนกิน ฝักไม่ใหญ่นะทุกคน ฝักไม่ใหญ่เท่ากับฤดูกาล ฤดูแล้งเนาะ เพราะว่าเรากำหนดระบบน้ำไม่ได้ เพราะว่าฤดูนี้ฝนมันตกอยู่ตลอด แต่มาช่วงนี้ฝนมันทิ้งช่วง เราก็จะเอาใบที่มันขวางอยู่อย่างนี้นะคะ ออกไป เอาใบที่มันขวางทางเดินของเราออกไป เพราะว่าวันนี้เราจะต้องมาเปลี่ยนระบบน้ำหยดให้หยดไปอีกล็อกหนึ่งช่วงประมาณเที่ยงคืนนะ นี่นะคะ เราฟันออก สูงมากละ สูงสูงจริงๆนี่ อันนี้น่าจะประมาณกี่วันนับก่อน 20 20 20 นี้ ประมาณเท่าไหร่ 65 วัน ถึงไหม อ๋อ 75 วัน ประมาณ 75 วันค่ะทุกคน เรายังทิ้งน้ำไม่ได้เนาะ ข้าวโพดยังต้องการน้ำอยู่นะคะ ที่จริงมันก็ไม่ได้แห้งมากหรอก แต่มันควรที่จะได้น้ำแล้วล่ะ เราก็เลยมาให้ระบบน้ำหยดกันจ้าวันนี้ แล้วเราก็พามาดูบรรยากาศข้างใน เราใช้เคียวแหกใบออกนะคะ นี่ อันนี้คือระบบน้ำที่เราให้ล็อกนี้ไปแล้ว ใครที่ไม่ถูกกับใบของมันนะ มันคันจริงๆนะ สูง สูงมาก สูงท่วมหัวเลย คลิปนี้เราบ๊ายบายกันก่อนนะคะ